สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ วันนี้มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ กับคลิปแรนดอม หัวข้อในวันนี้คือ ณ เวลานี้ คนรอบตัวคุณเขามองคุณเป็นอย่างไร ก่อนอื่นนะคะ ขอเช็คพลังงานตัวตนของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ก่อนนะคะ ว่าเป็นใครกันบ้าง ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอเช็คพลังงานตัวตนของเพื่อนๆนะคะ ว่าเป็นใครกันบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ เจ็ดดาบ มีการทำอะไรลับหลังนะคะ มีการแอบคิดไม่ซื่อกับคุณเนาะอืมไพ่ The High Priestess นะคะเนี่ยมีอะไรที่เป็นความลับนะคะเนี่ยมีคนทำอะไรลับหลังคุณ มีความลับที่คุณยังไม่รู้อยู่นะไพ่ The Tower นะคะ มีการจบการพังนะ มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันโดยที่คุณไม่ได้ตั้งตัวนะคะ สร้างความสูญเสีย สร้างความเสียหายให้กับชีวิตของคุณนะ จนคุณต้องกลับเข้าข้างในตัวเองนะ หลังจากที่คุณไปเจอสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ เนี่ย การจบการพังความเสียหายในชีวิตของคุณนะ คุณมีการกลับเข้าข้างในตัวเอง กลับเข้าหาคำตอบนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของคุณนะ อ่า เนี่ย คุณเริ่มมีการปฏิบัติธรรม ทำสมาธินะคะ อยู่กับตัวเองนะ คุณจะกลายเป็นคนที่เรียกว่าเริ่มห่างจากผู้คนมากขึ้นนะ Wheel of Fortune ชะตาชีวิตของคุณได้เปลี่ยนไปแล้วนะ จากก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นคนที่มีสังคมที่พบปะผู้คนเยอะ มีเพื่อนฝูงเยอะ แต่หลังจากที่คุณไปเจอกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตคุณนะ ที่เป็นความเสียหายครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณนะแล้วก็มีการถูกคิดไม่ซื่อ มีการทำอะไรลับหลังตรงนี้นะ ทำให้คุณได้มีการกลับเข้าข้างในตัวเองอยู่เงียบๆนะ คุณได้เปลี่ยนไปเป็นคนที่ไม่ค่อยจะเข้าสังคมนะ เป็นคนสันโดษ เป็นคนที่เอ่อเรียกว่าหันหน้าเข้าทางธรรมนะ อืม เนี่ย นี่คือพลังงานตัวตนของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ว่าจะเป็นยังไงอีกนะคะ The Empress นะคะ คุณเป็นคนที่มีความใจดีนะ มีเมตตา คนอื่นเขามองคุณดีมากๆเลยนะ มองว่าคุณเป็นคนที่เลอค่า คุณเป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนที่มีความรักแบบไร้เงื่อนไขนะ เป็นพลังงานของพระแม่ธรณี พระแม่โลก คุณจะให้ความรักการดูแลเอาใจใส่กับคนรอบตัวคุณนะคะ ไม่ว่าใครที่มีปัญหาอะไรมานะ คุณจะช่วย ที่จะปลอบโยน ที่จะให้กำลังใจผู้คนนะ คนอยากที่จะเข้าหาคุณนะคะ คุณมีแรงดึงดูดจากความใจดีจากความมีเมตตาของคุณ นะคะ นี่คือพลังงานตัวตนของคุณนะ โอ้โห มีเป็นพลังงานของครุครูบาอาจารย์ด้วยนะ คุณเป็นคนที่ชอบที่จะให้ความรู้กับผู้คนด้วย นะคะ คอยที่จะแนะนำแนวทาง แนะนำทางเดินให้กับคนนะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบปฏิบัติธรรมด้วยนะ อ่า เนี่ยคือสิ่งที่คน เอ่อ ณ ขณะเวลานี้นะ คนรอบตัวคุณนะคะ เขามองคุณว่า คุณเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมด้วยนะ อ่า เป็นนักปฏิบัติธรรม แล้วก็เป็นคนที่มี เอ่อ จิตใจดีนะคะ ชอบช่วยเหลือผู้คน แล้วก็ชอบที่จะให้คำแนะนำให้ความเมตตากับคน ที่เขามีปัญหา อ่า อย่างเช่น ถ้าคนที่เขามีปัญหาอะไรมานะ ที่มีความไม่สบายอกไม่สบายใจนะ คุณก็จะพร้อมที่จะ ให้คำแนะนำ บอกทาง อ่า บอกทางเดินให้กับเขา แนะนำแนวทางที่ดีๆให้กับเขานะเป็นพลังงานของคนที่มีความเป็นครุครูบาอาจารย์ในตัวสูงนะ อืม เป็นคนที่เข้าถึงจิตวิญญาณภายในของตัวเองด้วยนะ เรียกว่า <laughs> ยิ่ง เอ่อ The High Priestess นะคะ มาอยู่กับ The Hierophant นะคะ คนอื่นเขามองคุณนะว่าคุณเนี่ยเป็น นักปฏิบัติธรรมตัวยงเลยนะ อืม เรียกว่าเขามองว่าคุณเนี่ยหันหน้าเข้าทางธรรมจริงๆ บางคนนะ อาจจะถึงขั้นบวชเลยก็ได้นะ อาจจะบวช อาจจะ หันหน้าเข้าทางธรรมไปแล้ว อาจจะแบบ ไม่อยู่กับทางโลกไปแล้วนะคะ อืม คุณอาจจะเป็นคนที่มีภารกิจนะ ภารกิจที่เป็นครูครูบาอาจารย์ได้นะฮะ เป็นครูครูบาอาจารย์ที่คอยบอกทาง ให้กับคนอื่นนะคะ ให้เขา หลุดพ้นจากความทุกข์ได้นะ นี่คือสิ่งที่คุณไปเจอมานะคะ สิ่งที่คุณไปเจอมาตรงนี้ ความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสไปผ่านวิบากกรรมใหญ่วิบากกรรมหนักมาผ่านความเจ็บปวดทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสมานะคะ และสิ่งนี้นะคะ สิ่งที่คุณต้องไปเจอ เพราะคุณจะต้องมาทำภารกิจนี่เองนะคะ คุณต้องไปเจอของจริงก่อน คุณต้องไปผ่านประสบการณ์ที่แท้จริง ผ่านความทุกข์ยากลำบาก ผ่านความสูญเสีย ผ่านการจบการพัง ผ่านความหนักที่สุดในชีวิตของคุณมานะ คุณจึงสามารถที่จะเอาสิ่งที่คุณไปเจอมาตรงนี้ มาบอกมา มาสอนผู้คนได้ อ่า นะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งครูครูบาอาจารย์ท่านผลักคุณให้ไปเจอกับสิ่งนี้เพื่อที่คุณจะต้องมาเป็นครูครูบาอาจารย์ให้กับคนอื่นนั่นเองนะคะ The Sun นะ คุณคือคนที่ต้องให้แสงสว่างกับผู้คน นะ คุณจะต้องเป็นแสงสว่าง คุณคือ เรียกว่าถ้าทางสายจิตวิญญาณเนาะ คุณอาจจะเป็น light worker ก็ได้นะคะ ผู้ให้แสงสว่างทางปัญญากับผู้คน ผู้ที่บอกต่อ นะ ช่วยเหลือผู้คนนะ ให้ได้พบกับแสงสว่างนั่นเองนะ เนี่ย ในสิ่งที่คุณไปเจอมานะ ถูก คิดไม่ซื่อ ถูก ทรยศ นะ ถูกทรยศหักหลัง ถูกแทงข้างหลัง โดนมาหมดทุกอย่างนะ ในสิ่งที่คุณไปเจอมา เนี่ย คุณต้องเจอนะ เป็นสิ่งที่คุณต้องเจอ ต้องไปเจอ นี่คือสิ่งที่ เนี่ย แล้ว โอ้โห พลังงานสุดๆเลยนะ หน้าไพ่นี้เป็นหน้าไพ่ที่แบบ พลังงานขั้นสูงนะ พลังงานของคนที่มีบารมีสูงมากๆ เนี่ย The The Empress นะคะ The Hierophant แล้วมาเป็น The Magician นะคะ คนที่มีบารมีสูงมากๆ สิ่งที่คุณไปเจอมา สิ่งที่คุณไปผ่านมาเพื่อให้คุณได้สร้างบารมี ให้คุณได้สะสมบารมีนั่นเอง เนี่ย ความรู้ของคุณที่ได้รับจากประสบการณ์ของคุณนะคะ เป็นความรู้ที่มันไม่มีที่สิ้นสุด เป็นสติปัญญาที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ เนี่ย สิ่งที่คุณไปเจอมาเพื่อ ให้คุณได้ เรียกว่าเกิดปัญญาญาณอย่างรู้ อืม เซนส์เปิด ตาที่สามเปิด พลังงานแต่ละใบเนาะ บอกได้เลยคุณ เป็นนักพยากรณ์ได้นะ นี่คือพลังงานของนักพยากรณ์นะ The High Priestess กับ เอ่อ The Magician นะ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่า เอ้ย คุณสนใจ เอ๊ะ ทำไมคุณสนใจ คุณแบบ เอ่อ ดูคลิปเนาะ เกี่ยวกับการทำนาย เอ๊ะ ทำไมเรารู้สึกสนใจจังเลยนะ เออ แล้วก็อาจจะดูไปดูมาดู หลายๆคลิปนะ จนการกลายเป็นว่าอ่านไพ่เป็นไปโดยปริยายเนาะ เพราะคุณเนี่ยสามารถที่จะ เรียกว่า The Magician นะคะ เป็นนักสร้างนะ สติปัญญาของคุณเฉลียวฉลาดนะ คุณ เอ่อ เชื่อมต่อเบื้องบนกับเบื้องล่างได้นะคะ คือเชื่อมต่อกับครูครูบาอาจารย์เบื้องบน อ่า เพื่อมาสื่อสารส่งสารต่อไปให้กับเบื้องล่างก็คือ โลกมนุษย์นั่นเองนะ เพราะฉะนั้น คุณสามารถเป็นนักพยากรณ์ได้ อ่า เชื่อมต่อ ครูครูบาอาจารย์เพื่อที่จะมาอ่านไพ่ได้นั่นเองนะ พลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้ นี่ค่ะ มีการฝึกจิตทำสมาธิทั้งนั้นเลย นะ เนี่ยเป็นไพ่ของคนที่ตื่นรู้แล้ว นะ เนี่ย เฝ้าตามดูตามรู้จิต รู้กายรู้ใจของตัวเองนะ รู้ลมหายใจของตัวเอง ปฏิบัติธรรม ทำสมาธิอยู่เป็นประจำ อืม บารมีสูงมากๆ บอกได้เลย อืม สิ่งที่คุณไปเจอมาตรงนั้นนะ มันสร้างความ เบื่อหน่ายให้กับคุณนะ อ่า เนี่ย ตรงเนี้ย แต่ไม่เป็นไรเนาะ คุณจะได้รับโอกาสที่ดีๆ เนี่ย จะมีโอกาสดีๆเข้ามาหยิบยื่นให้กับคุณแล้ว นะคะ อ่า ไพ่ใต้สำรับนะ The Chariot นะคะ คุณจะมีการขับเคลื่อนนะ ชีวิตคุณ ต่อไปนี้นะ จะมีการขับเคลื่อนไปข้างหน้า หยุดอยู่นิ่งไม่ได้แล้ว นะคะ คุณมีภารกิจที่จะต้องทำ คุณจะต้องเดินทางแล้ว เดินทางก็คือเดินทาง สู่การที่จะต้องเข้าไปช่วยเหลือผู้คนนะ ทำภารกิจของคุณ ถ้าก่อนหน้านี้คุณมีการหยุดนิ่งนะ ต่อไปนี้คุณจะไม่ได้อยู่นิ่งแล้วนะคะ อืม ถึงเวลาที่คุณจะต้องขับเคลื่อนตัวคุณเองเพื่อไปทำภารกิจ ที่จะช่วยเหลือผู้คนแล้ว อ่า ช่วยเหลือผู้คนนะ ให้แสงสว่างกับผู้คน ให้แสงสว่างทางปัญญา กับผู้คนนะคะ โอเค เดี๋ยว เรามาดูกันต่อขยายกันต่อนะคะ ว่าจะเป็นยังไงอีกนะ กับหัวข้อที่ว่า ณเวลานี้คนรอบตัวเขามองคุณเป็นอย่างไร แต่จากหน้าไพ่คือพลังงานดีมากๆนะ คนรอบตัวคุณเขามองคุณ ว่าคุณเนี่ยออกไปทางเป็นนักปฏิบัติธรรมเนาะ <laughs> คุณอาจจะชอบ โพสต์โซเชียลเนาะเกี่ยวกับธรรมะก็ได้นะ อืมอาจจะชอบที่จะสอนผู้คนเป็น แสงสว่างให้กับผู้คนนะ คนเขามองคุณดีมากๆเลยนะคะ พลังงานคุณ โอเคค่ะ เดี๋ยว มาดูกันต่อเนาะ เป็นช่วงที่คุณจะต้องตัดสินใจนะ เนี่ย มีการตัดสินใจมีความเด็ดขาดทางความคิด ที่จะต้อง ตัดบางสิ่งบางอย่างออกไปจากชีวิตคุณนะคะ แล้วสิ่งนั้นที่คุณตัดออกไปนะ มันจะสร้างสิ่งที่ดีๆให้กับคุณนะคะ มีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ คุณจะได้ทำภารกิจของคุณแล้วนะ อืม The World นะคะ คุณมีการเลื่อนระดับยกระดับจิตวิญญาณของคุณแล้วนะคะ เกิดจากการปฏิบัติ เกิดจากการทำสมาธิเนาะ ตอนนี้คุณได้ก้าวเข้าสู่โลกใบใหม่ พลังงานใหม่ มิติใหม่แล้วนะคะ เนี่ยเป็นความ ชัดเจน มีความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยว นะ ในสายตาของคนที่เขามองคุณเนาะ เรียกว่าคุณเป็นคนที่ เอ่อ เป็นคนตรงๆนะ เป็นคนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์นะคะ ไม่ เอ่อ เป็นคนที่มีเหตุมีผล นะคะ ไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหา เนี่ย ในสิ่งที่คุณไปเจอมาเนาะ ตรงนั้นน่ะ ทำให้คุณเกิดแสงสว่างทางปัญญา นะคะ เนี่ยมีความมั่นคงนะ เป็นคนเป็นพลังงาน The Emperor นะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคง มีบารมีนะ เป็นคนที่มีบารมี จะมั่นมั่นคงทั้งทางอารมณ์ มีความเป็นผู้ใหญ่ นะ ได้ทั้งพลังงานของ The Empress นะคะ แล้วก็ The Emperor นะ เขาเรียกว่าคุณมีความเป็นหยินหยางในตัวของคุณนะ มีความครบพร้อม อ่า เนี่ย เป็นพลังงานของ Feminine กับ Masculine นะ พลังงานหยินหยาง พลังงาน อ่า อ่า พลังงานเพศชายเพศหญิงเนี่ยอยู่ในตัวของคุณนะ คือคุณมีความอ่อน มีทั้งมีความอ่อนโยน ความเมตตา แล้วก็มีความแข็งแกร่ง เข้มแข็ง และก็มั่นคง ในตัวคุณเองนะ พลังงานเต็มมากๆนะ อืม คุณได้รับชัยชนะนะคะ ตอนนี้ชีวิตคุณนะ สิ่งที่คุณไปฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆที่ผ่านมานะ คุณชนะแล้วนะคะ ชนะทั้งชนะใจตัวเองด้วย อ่า จากเมื่อก่อนเนาะ ไม่ว่าจิตใจคุณจะเป็นแบบไหนนะ คุณเอาชนะจิตใจตัวเองได้ ชนะความอ่อนแอในใจคุณได้นะ จนมาถึงทุกวันนี้คุณมีความเข้มแข็ง มีความเด็ดเดี่ยวเนี่ย มีความชัดเจน มีความเข้มแข็ง ชนะได้หมดทุกอย่าง ชนะทั้ง เอ่อ จิตใจตัวเอง ชนะทั้งผู้คนภายนอก อืม พลังงานดีมากๆ โอ้โห The Hierophant ขึ้นอีกแล้วนะ พลังงานคุรุครูบาอาจารย์เนาะ พลังงานของคุณ เป็นคุรุครูบาอาจารย์ผู้คอยบอกคอยสอนคน นะ ให้แสงสว่างทางปัญญากับผู้คน และเนี่ยฮะ confirm อีกนะ คนที่เขามองคุณนะตอนนี้ คุณเรียกว่าเป็นคนที่มีคุณธรรมสูง นะ เขามองคุณว่าคุณเป็นนักปฏิบัติธรรม อ่า มีคุณธรรมสูง นะคะ และเป็นคนที่น่ายกย่องนับถือ บางคนเขานับถือคุณมากๆเลยนะ อืม จากความเมตตาความใจดีของคุณ จากการที่ให้คำแนะนำ คอยบอกคอยสอน คอยแนะนำแนวทางที่ถูกที่ควร ให้กับผู้คนนะ คนเขานับถือคุณมาก เป็นพลังงานที่เขา เอ่อ นั่นแหละ นับถือคุณนั่นแหละนะ เหมือนคุณเป็นพระนะ เหมือนคุณเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับเขาเลยนะคะ อืม ไพ่ เอ่อ ห้าดาบเนาะ ในสิ่งที่คุณไปเจอมาเนาะ อ่า ไพ่ เดี๋ยวขอปิดก่อนนะ The Lover นะ ห้าดาบ The Lover นะ ไปเจอความรักที่เป็นความรักที่สร้างความเจ็บปวดให้กับคุณเนาะ อืม ตรงนั้นน่ะ คุณจึงตัดน่ะ เนี่ย เป็นไพ่ตัดนะ เหมือนกับว่าอาจจะบางคนอาจจะแบบไม่สนใจแล้ว เรื่องความรักเนาะ เนี่ย เป็นไพ่ของการที่ว่าตัดสินใจแล้วก็ตัดนะ ตัดในเรื่องของความรักนะ ความรักที่มันสร้างความเจ็บปวดหัวใจให้กับคุณนะ คุณจะมีความมั่นคงในชีวิตนะคะ มีการวางแผน สร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณเองนะ เนี่ยโลกทั้งใบจะอยู่ในมือคุณเลย คุณจะสำเร็จนะ คุณจะเป็นคน คุณเป็นคนที่มีความสำเร็จในชีวิตนั่นเองนะ เนี่ยต่อไปนะคะ คุณจะพบกับช่องทางนะ ในการที่จะสร้างความมั่นคงให้กับคุณนะ เนี่ยในสิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้นะคะ นี่พลังเป็นพลังงานของการตัดนะ เนี่ยตัดสิ่งที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะ คุณก็ตัดไปเลยนะ มีการวนกลับเข้าหาตัวเองนะ อยู่กับการทำสมาธิปฏิบัติธรรมนะ เนี่ยสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ คือโอกาสดีๆนะ โอกาสดีๆ เอ่อ ช่องทางดีๆนะคะ ที่คุณจะได้รับนะ คุณจะได้รับการเติมเต็มนะ หรือว่าตัวคุณเองน่ะ คุณเป็นคนที่เต็มนะ เนี่ยพลังงานของหนึ่งถ้วยนะ คือคนที่เต็ม พอคุณเต็มแล้วนะ คุณก็จะ อ่า มีน้ำเห็นไหมฮะ น้ำที่ล้นออกมาเนี่ยคือจากการที่คุณเติมตัวเองได้เต็มนะ จนมันล้นออกมา มันมีการเผื่อแผ่ ความเมตตา ความรู้สึกดีๆนะ ให้กับคนอื่นเขาด้วยนะ คุณมีพรสวรรค์นะคะ มีการเป็นช่วงของการนำพรสวรรค์ออกมานะ พรสวรรค์ของคุณก็คือการที่คุณได้ คอยแนะนำคนนะ คอยบอกต่อ คอยสอนคนนั่นเอง เป็นสิ่งที่ความสามารถพิเศษของคุณนะ เนี่ยต่อไปคุณจะพบกับความมั่นคงนะ พบกับความสุขความมั่นคงในชีวิตของคุณ หรือคุณอาจจะได้สร้างนะคะ อืม คุณอาจจะได้สร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อผู้คนนะ นี่คือสิ่งที่คุณมุมานะ พยายามบากบั่นเนี่ย ไพ่ใบนี้คืออีกใบหนึ่งว่าคุณมีความมุมานะบากบั่นนะคะ ในการที่จะสร้างบางสิ่งบางอย่างที่คุณเห็นว่าสิ่งนั้นนะมีคุณค่านะคะ และสิ่งนั้นนะจากหน้าไพ่นี้ ไพ่สี่ไม้เท้าอาจจะเป็นสถานที่นะคะ สถานที่ปฏิบัติธรรมก็เป็นไปได้นะ คือสิ่งที่คุณมุ่งหวังเอาไว้นะ ที่คุณอยากที่จะช่วยเหลือผู้คนนะคะ อืม คุณอาจจะสร้างเนี่ยสิ่งที่คุณมุมานะบากบั่นที่จะทำให้สำเร็จนะ อาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้ อยากจะสร้างสถานปฏิบัติธรรม ให้กับผู้คนที่เป็นประโยชน์ต่อผู้คนที่จะคอยบอกคอยสอน ผู้คนนะคะ ให้หลุดพ้นจากความทุกข์นะ เนี่ยพลังงานของ คนที่มีความเข้มแข็งแข็งแกร่งนะ เนี่ย ทุกบททดสอบที่คุณผ่านมานะคะ คุณเอาอยู่หมดนะ Strength นะคะ อืม เป็นคนที่ผ่านบททดสอบผ่านสิ่งต่างๆมามากมาย นี่คือสิ่งที่คน รอบตัวคุณนะขณะนี้เขามองคุณนะ เขามองคุณว่าคุณเป็นคนเข้มแข็งมากๆ อืม เป็นคนที่เข้มแข็งผ่านประสบการณ์ต่างๆมามากมายนะ แต่ทุกๆครั้งที่คุณเจอบททดสอบคุณเอาอยู่หมด ผ่านมาได้หมด จนมาถึงทุกวันนี้คุณกลายเป็นแสงสว่างให้กับผู้คนนะ เรียกว่าณปัจจุบันนี้ณขณะนี้นะคะ คนอื่นเขามองคุณ ดีมากๆนะ อืม เนี่ยมีการต่อสู้ฟันฝ่าสิ่งต่างๆมามากมาย มีการปกป้อง ตัวเอง ปกป้องพลังงานตัวเองนะ เนี่ยคุณกำลังรอเก็บเกี่ยวสิ่งที่คุณ ลงทุนลงแรงไปนะคะ Wheel of Fortune นะ ชะตาชีวิตคุณ แม่หมอจบที่ใบนี้นะ อืม คนรอบตัวคุณเขามองคุณดีมากๆนะคะ เขามองว่าคุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณมีความเข้มแข็ง แล้วก็ชอบสันโดษเนาะ ไม่ค่อยที่จะ วุ่นวายอะไรกับใครนะ อืม แล้วก็เป็น คนที่มีความเมตตานะ เป็นพลังงานของพระแม่ธรณี พระแม่โลกนะ ที่มีแต่ความเมตตา ความเห็นอกเห็นใจ ความเข้าใจผู้อื่นนะ ถ้าเขา มีความทุกข์อะไรมาเนาะ เขาก็จะ นึกถึงคุณนะ คนที่เขา คนที่มีความทุกข์นะคะ เขา เวลาที่เขาเจอความทุกข์เนี่ย คนแรกที่เขาจะนึกถึงก็คือคุณนั่นเองนะ เอ่อ เพราะคุณเป็นที่ปรึกษาให้ ให้กับคนอื่นได้ ชี้ทางให้กับคนอื่นได้นะ อ่า บอกทางที่ถูกที่ควร นะ แล้วก็คอยตักเตือนคนอื่นนะคะ ไม่ให้เขา เดินทางผิด นะคะ คุณมีพลังงานของความเป็นครุครูบาอาจารย์ที่จะสามารถ สอนคนอื่นได้ ชี้นำ ชี้แนะแนวทาง ให้กับคนอื่นได้นั่นเอง นะคะ อืม แล้วก็บางคนเนาะ บาง บาง บางพลังงานนะคะ ก็ อาจจะ หันหน้าเข้าทางธรรม แบบเต็มที่เนาะอาจจะ ตัดทางโลกนะในเรื่องของความรัก ที่คุณผ่านมาแล้วนะแล้วก็รู้สึกเจ็บปวดนะกับความรักนะคุณอาจจะเดินหันหลังให้กับความรักไปเลยนะ อาจจะมุ่งหน้าเข้าสู่เส้นทางธรรมปฏิบัติธรรม อย่างเต็มที่ไปเลยด้วยเจตจำนง นะคะที่จะ เรียกว่าไม่อยากที่จะมาเกิดอีกแล้วเนาะ คุณฟังธรรมะฟังคำสอนของ พระพุทธองค์ที่ท่านสั่งสอนเราเนาะ แล้วเราก็รู้แล้วว่า เราเกิดมานะ ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้วเนาะไม่ใช่ชาตินี้เป็นชาติแรกที่เราได้เกิดมาแต่เราเกิดมา หลายภพหลายชาติเนาะ เอ่อเรียกว่ากองกระดูกของเราเนาะอืม ที่ตายไปไม่รู้กี่ภพกี่ชาตินะคะรวมกันเนี่ยสูงเท่ากับภูเขาเหล่ากาเลยเนาะ <laughs> นั่นคือแสดงให้รู้นะคะว่าเรา โอ้โหเป็นมาทุกอย่างแล้วเนาะเศรษฐีก็เป็นมาแล้วยาจกก็เป็นมาแล้วคนดี ที่สุดก็เป็นมาแล้ว เอ่อคนชั่วเนาะโจร โจรอ่าโจรใจบาปก็เป็นมาแล้วนะ จนรู้สึกว่าเบื่อแล้วนะ เบื่อแล้วกับการที่จะต้องมาเกิดอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีกเนาะตายเกิดตายเกิดไม่รู้กี่ชาติเนาะ เกิดมาก็เหมือนเดิม เกิดมาก็เกิดแก่เจ็บตายเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏนี้ไม่รู้จบรู้สิ้นเนาะบางคนก็เบื่อแล้วเนาะอืม อธิษฐานจิตแล้วว่าขอเกิดชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายเนาะ เดินตามทางพระพุทธองค์ท่านเนาะเข้าสู่นิพพาน ไปเลยก็มีนะคะบางท่านนะหรือไม่งั้นก็ขอให้ได้ อ่าเป็น อริยบุคคลขั้นต้นเนาะโสดาบันนะ อ่าเกิดอีกแค่เจ็ดชาติก็ไม่ต้องมาเกิดใหม่อีกแล้วนะคะ อืมนะอันนี้ก็เป็น พลังงานของบางคนบางท่านนะคะ โอเคนะคะคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรนดอมนะคะอาจจะตรงทั้งหมดตรงเป็นบางส่วนหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็เป็นไปได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลือกแต่พลังงานที่ดีพลังงานที่เป็นบวกไปนะคะหากมีการก้าวล่วงประการใดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ